สวัสดีท่านผู้ชมครับ เจอกัน เช้าเช้า ของวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เอ่อ ติดไฟแดงอยู่ครับ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ติดทางรถไฟรั้วกั้น รถไฟกำลังผ่านนะครับ ที่ศาลายา ก็เช้านี้มาแจ้งข่าวสั้นๆนะครับ ไม่ยาว เอาเป็นว่าถือว่ามาทำความเข้าใจเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ มีอยู่สองเรื่อง เรื่องแรกนะครับ เกี่ยวกับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ประจำเดือนนะครับ แล้วก็เรื่องที่สอง เอ่อ เริ่มจะพูดบ่อยแล้วนะครับ เงิน ดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ของรัฐบาลใหม่เขา เมื่อวานนี้นายกก็ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมถึงวันที่ที่จะเริ่มใช้กัน อ่า ไปดูเบี้ยยังชีพของกลุ่มเปราะบางก่อนแล้วกันนะครับ พรุ่งนี้วันที่แปด วันศุกร์ที่แปด กันยายนนะครับ ก็ เงินก็จะเข้าบัญชีตามช่องทางเดิมนะครับ ใครเคยรับผ่านบัญชีไหนเงินก็จะเข้าบัญชีนั้น ใครรับเงินสดที่อบต.เทศบาลสำนักงานเขตก็รับตามนั้นนะครับ อ่า อันนี้แจ้งให้ทราบก่อน ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงนะครับ สำหรับเงินผู้สูงอายุพรุ่งนี้มีข่าวปลอมว่า จะได้ พันห้า จะได้ สามพัน ไม่มีนะครับ ยังได้แค่ อ่า เท่าเดิมคือ หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย และ หนึ่งพัน ตามขั้นอายุบันไดนะครับ อ่า ส่วนผู้พิการนะครับ ก็ แปดร้อย และ หนึ่งพัน เหมือนเดิม เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดก็เหมือนเดิม นะครับ หกร้อย บาท ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงนะครับ ในวันพรุ่งนี้ ถามว่าทำไมถึงโอนพรุ่งนี้ ก็เนื่องจากวันที่เก้าและวันที่สิบ ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์นั่นเองนะครับ ปกติก็จะโอนทุกวันที่สิบถูกไหม อ่า อันนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ แจ้งให้ทราบเท่านั้นเอง ก็ถือว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ มาเหมือนเดิม แต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะครับ ส่วนเรื่องของเงิน ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะครับ นายก หลังจากเมื่อวันก่อนโน้นนะครับ ออกมาบอกว่า จะจ่ายครั้งเดียวนะครับ คือให้มางวดเดียวเลย ส่วนใครจะใช้ ยังไงก็ค่อยว่ากัน อ่า ก็เป็นการสวน เป็นการให้ข้อมูลที่ คนละมุมคนละแบบกับรัฐมนตรีช่วยคลังอย่างที่ผมบอกนะครับ นายก เศรษฐาคนปัจจุบันนะครับ นายกคนที่สามสิบของไทยเนี่ย ควบสองตำแหน่งนะครับ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังด้วยนะครับ เพราะนั้นเมื่อรัฐมนตรีออกมาพูดเองว่าจะจ่ายงวดเดียว ก็ต้องยึดตามที่ นายกและรัฐมนตรีคลังพูดก่อนนะ แต่ถึงเวลาจริงๆนะเมื่อวันก่อนผมบอกไปแล้วว่าถึงเวลาจริงๆก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากทั้งหมดนะครับการอนุมัติมาตรการโครงการต่างๆทั้งหมด มันไม่ได้อยู่ที่ตัวนายกคนเดียวนะครับมันทำงานในลักษณะของเป็นคณะรัฐมนตรีนะอันนี้ท่านผู้ชมต้องทราบด้วย ว่าการบริหารราชการแผ่นดิน แบบ ของไทยเนี่ยนะครับ มีตัวนายกก็จริงแต่ว่ามันไม่ใช่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดอยู่ที่นายกนะครับมีคณะรัฐมนตรีที่เขาแต่งตั้งมาช่วยกันพิจารณามาตรการโครงการงบประมาณต่างๆเมื่อผ่านมติครม.แล้วนะครับมันจึงจะประกาศออกมาว่า อ่ะ ใช้งบเท่าไหร่มีขั้นตอนมีเงื่อนไขมีรายละเอียด ในการที่จะ ดำเนินโครงการนั้นๆเนี่ยอย่างไรนะครับเพราะนั้นมันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นการให้เงินรวดเดียว หนึ่งหมื่น หรือทยอยให้ สองงวดสามงวดแล้วแต่ นะครับอันนี้ก็ให้รอติดตามจนกว่าเรื่องมันจะถูกเสนอผ่านครม.ทีนี้เรื่องเมื่อวานก็เริ่มแชร์กันอีกหนักๆเลยนะครับก็คือเรื่องของ แล้วจะได้ใช้เมื่อไหร่ <laughs> จะได้ใช้เมื่อไหร่นะครับ นายกบอกว่า ก็เหมือนกับพูดในเชิงลักษณะ กว้างๆอยู่ดีนะครับว่า จะพยายาม ดำเนินโครงการหรือว่าเริ่มโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยนะครับให้ทันวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งถ้าถามผมว่าแล้วจริงไหมนะครับแอดมินต้องขอตอบแบบนี้ว่า รอดูครับทุกอย่างมันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับว่า งบประมาณบริหารราชการแผ่นดินปีสองห้าหกเจ็ดเนี่ยซึ่งจะเริ่มวันที่หนึ่งตุลาหกหกนี้นะครับ ยังไม่ได้พิจารณาเลยนะครับเพราะมันคาบเกี่ยวระหว่างรัฐบาลเก่ากับรัฐบาลใหม่รัฐบาลเก่าเขาก็ไม่กล้าอนุมัติเขาก็ไม่ได้พิจารณาเพราะมันอยู่ ในช่วงของรัฐบาลรักษาการส่วนรัฐบาลใหม่กว่าจะตั้งได้ก็เพิ่งจะ เข้าพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเมื่อเมื่อวานวันซืนนี่เองนะครับเพิ่งจะเข้ารับตำแหน่งกัน แล้วก็ วันจันทร์ที่ผ่านมาใช่ไหมครับก็มีการ เอ่อเหมือนประชุมครม.นัดพิเศษกันอ่าก็ประมาณนี้ นะครับเพราะนั้นทั้งเรื่องของ การจ่ายเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทจะจ่ายกี่งวด รวมถึงนะครับขั้นตอนวิธีการ การใช้สิทธิ์นะครับแม้กระทั่งไอ้ร้านค้าสี่กิโลเมตรนั่นน่ะเอาจริงๆแล้วเผลอๆก็คงต้องมีการอนุโลมนะครับไม่ใช่ว่าอนุโลมแค่ พื้นที่ไกลปืนเที่ยงหรอกนะครับอาจจะอนุโลมในพื้นที่ที่ไม่มีร้านค้าในรัศมีสี่กิโลเมตรด้วยก็ได้นะครับอันนี้ท่านผู้ชมไม่ต้องตื่นตระหนกไป นะครับรวมถึงวันเริ่มใช้โครงการวันเริ่มโครงการจะเป็นหนึ่งกุมภาพันธ์หกเจ็ดตามที่นายกเศรษฐา ได้ พูดเอาไว้ไหมอันนี้ก็ทั้งหมดต้องรอนะครับผมพูดได้คำเดียวว่าต้องรอ ท่านผู้ชมยังไม่ต้องไปตื่นตระหนกหรือยังไม่ต้องไปอะไรมากมายนะครับ อ่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งมีท่านผู้ชมถามว่าแล้วจะรับเงินทางไหนนะครับอันนี้ก็บอกไว้เลยว่า ก็ไม่ต้องกังวลครับมันมีอยู่สองช่องทางคือหนึ่ง ดิจิทัลวอลเล็ต อ่าทางรัฐบาลเขาก็อาจจะให้มีการสร้างแอปขึ้นมาแอปหนึ่งหรืออาจจะไปใช้ผ่านแอปเป๋าตัง ก็ได้หรือยังไงก็อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับส่วนใครที่ไม่มี โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนก็ใช้ผ่านบัตรประชาชน นะครับอาจจะมีการตั้งรหัสผลรหัสผ่านเหมือนในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นแหละไม่มีอะไรมาก นะครับอาเช้านี้ฝากเอาไว้สองเรื่องใหญ่ๆเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวระหว่างวันมีอะไรคืบหน้าเพิ่มเติมเดี๋ยวผมมารายงานให้ทราบ สวัสดีครับ